ราศีเมษนะคะ คนโสดเนี่ยของในเดือนนี้เนี่ยเรารู้สึกแบบว่าเรายังปิดกั้นตัวเองอยู่นะ เรายังเลือกที่จะแบบว่าไม่มองหาความรักใหม่ๆ หรือว่ายังเลือกที่จะแบบอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ เพราะเรารู้สึกแบบว่าตัวเราเองเนี่ย มีเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยที่จะต้องโฟกัส หรือว่ามีเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยที่เราอยากจะทำนะ ดังนั้นเนี่ยคนโสดในเดือนนี้เนี่ยเราก็เลือกที่จะโฟกัสเรื่องของตัวเอง ยังมองข้ามเรื่องของความรักอยู่นะคะ ส่วนคนมีคนคุยกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีการตึงๆงอนๆกันอยู่บ้างนะ ตัวของเราเองก็รู้สึกแบบว่า มีบางเรื่องหรือว่ามีบางอย่างอะในตัวของคนคุยที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหรือไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าได้ปรับความเข้าใจกันหรือว่าได้พูดคุยกันหรือว่าได้แบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี้ยมันเลยทำให้เหมือนตัวทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยลองเปิดใจคุยกันลองศึกษาเรียนรู้ไอ้ข้อเสียของแต่ละฝ่ายกันนะคะ จะทำให้เราเข้าใจในความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นนะ ส่วนคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ตัวเราเองค่อนข้างที่จะเจอเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแบบตึงๆ หรือว่าเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเฟลในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ซึ่งตัวของคนรักเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่เพียงแค่ว่าตัวของเราเองนั่นแหละที่รู้สึกแบบว่านอยไปเองรู้สึกไปเองว่าคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้หรือว่าคนรักไม่ค่อยใส่ใจเราสักเท่าไหร่เลยนะคะ เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบ้าง รู้สึกแบบว่าอยากให้คนรักเอาอกเอาใจบ้างนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วอะตัวเราเองนะคะก็เลือกที่จะแบบว่า บอกกับคนรักอะว่าช่วยมีเวลาให้เราบ้างนะ อยากให้เธอแบบโฟกัสที่เราบ้าง ไม่ใช่มัวแต่แบบว่าหมกมุ่นเรื่องของงานนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในเดือนนี้มีโอกาสที่เรากับคนรักอะจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือว่าได้ไปพักผ่อนร่วมกันหรือว่ามีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ ราศีพฤษภนะคะ คนโสดในเดือนนี้นะตัวเราเองอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่าเมินเรื่องของความรักไปเลยนะเมินเรื่องของความรักแบบไปเลยแบบ 100% นะตัวเราเองยังเหมือนบางคนเนี่ยยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าหรือว่ายังแบบยังไม่ move on จากอดีตนะคะยังรู้สึกยังรอคอยคนเก่าๆหรือว่ายังรอคอยแบบว่าคนคุยเก่ากลับมานะคะ ดังนั้นเนี่ยคนโสดนะคะก็จะเป็นอยู่ในโหมดของการแบบไม่ยอม move on สักทียังรอคนเก่าหรือว่าคนเดิมกลับมานะคะทางที่ดีเนี่ยควรที่จะแบบว่า มองความเป็นจริงได้แล้วนะว่าคนคนนั้นนะคะเขาจะไม่กลับมาหาเราแล้วนะดังนั้นเราควรที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าได้แล้วนะคะส่วนมีคนคุยกันบ้างนะคะในเดือนนี้เนี่ยตัวเราเองค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่าหรือว่าสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเลยนะคะเลยทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนคุยสักเท่าไหร่นะเหมือนตัวเราเองสนใจสิ่งเนี้ยมากกว่าเลยทำให้แบบว่าคุยกับคนคุยน้อยลงจนแบบบางทีบางครั้งก็ไม่มีเวลาให้กันนะคะดังนั้นเนี่ยควรหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นหรือว่า drop ความสนใจนั้นลงมานิดนึงแล้วก็หันมาสนใจคนรอบข้างบ้างก็ดีนะคะส่วนมีคู่กันบ้างนะคะในเดือนนี้เนี่ย ความรักของเรากับคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงตัวในระดับหนึ่งเลยนะตัวของเราเองค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าโอเคแล้วล่ะกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ได้ชอบความตื่นเต้นไม่ได้ชอบความแบบหวือหวาอะไรหรอกเราชอบความเรียบๆง่ายๆนะคะรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันดีนะแต่บางทีบางครั้งเนี่ยคนรักอะกลับรู้สึกเหงาเหงาเบื่อเบื่อหน่อยๆเหมือนแบบตัวเราเองชอบแล้วล่ะความราบเรียบแบบเนี้ยแต่คนรักอะเหมือนต้องการความแบบว่าสิ่งที่น่าสนใจบ้างต้องการแบบว่าอะไรที่มันตื่นเต้นบ้างหรือว่าต้องการให้มันดูแบบชีวิตคู่ดูมีสีสันนะคะเหมือนความคิดของเรากับคนรักอะไม่ค่อย ตรงกันสักทีเดียวเลยนะทำให้ตัวเราเองค่อนข้างที่จะแบบอะไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดีตัวเราเองก็อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆแฟนเนี่ยก็ชวนไปนู่นไปนี่อะชวนไปดูหนังข้างนอกบ้านชวนไปทำนู่นทำนี่บ้างทำให้ตัวเราเองแบบบางทีก็อยากจะอยู่เฉยๆอยากจะอยู่เงียบๆดูตัวคนเดียวบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยลองนะคะลองเอาใจแฟนบ้างอะลองไปกับเขาดูบ้างนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไหนที่เรารู้สึกแบบว่าเหนื่อยและอยากจะบอกว่ากลับมาบ้านอยากจะกลับมาพักผ่อนแล้วลองบอกกับเขาตรงๆว่าเนี่ยไปแค่นี้ก็พอไม่ต้องแบบว่าไปทุกๆวันหรือว่าทุกๆวีคนะขอให้แบบว่าแค่ได้อยู่ใกล้กันหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันบ้างแค่นั้นก็พอค่ะ ราศีเมถุนนะคะคนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเนื้อหอมมีเสน่ห์นิดนึงนะเป็นคนค่อนข้างที่จะ friendly มากๆเลยแบบเข้าหาคนอื่นได้ง่ายๆนะคะเลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาชอบเราได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกให้เราอ่ะเข้ามาเลือกนะคะ 1-2 คนนะหรือว่าเราเนี่ยแหละรู้สึกถูกใจ มากกว่า2คนขึ้นไปนะคะช่วงนี้นะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์และเนื้อหอมมากๆเลยนะคะในทางกลับกันเนี่ย ตัวเราเองก็ยังมีความรู้สึกแบบว่าเหนื่อยๆกับตัวเองนะบางทีบางครั้งอ่ะเหมือนภายนอกเราจะดูลันลาแหละภายนอกเราจะดูลันลาดูมีความสุขดูแบบว่าเป็นคนรื่นเริงเป็นคน friendly นะแต่ลึกๆอ่ะเรายังเป็นคนที่แบบว่ายังไม่ลืมแบบความเจ็บปวดในอดีตในความรักครั้งเก่าถือว่ายังลึกๆแล้วก็ยังไม่ลืมคนรักเก่านะคะแบบ อาจจะมีการรอแค่ 5% หรือ 10% เท่านั้นนะ แต่ก็รู้แหละว่าชีวิตต้อง move on แล้วก็เดินไปข้างหน้านะ ลึกๆแล้วเราก็ยังแบบมีความเหงา มีความโดดเดี่ยวอยู่บ้างนะคะ ส่วนมีคนคุยกันบ้างนะ ช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องที่แบบเรารู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนคุย เรารู้สึกว่ามันน่าจะไปให้ได้มากกว่านี้ หรือว่าความสัมพันธ์มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่มันเหมือนทุกวันนี้เหมือนเรากับคนที่เราคุยอยู่มันเหมือนแบบอยู่กึ่งกลาง มันจะดีก็ไม่ดีที่สุด มันจะแย่ก็ไม่แย่ที่สุดเลยนะคะ เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่า เราจะเลือกทางไหนดี คือเราก็พยายามที่จะปรับตัวเองแล้ว ลองหาทางอื่นแก้แล้วว่าเจอกันคนละครึ่งทางไหม คุยกันแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยคลิกกันนะคะ แนวโน้มในเดือนนี้เนี่ยมีการที่เรากับคนคุยจะเปิดอกคุยกันนะว่าเราจะเอาแบบความสัมพันธ์ของเราไปอยู่ในทิศทางไหนดีนะคะ ก็ลองคุยกันดีๆนะคะ ลองปรับกันดูอีกทีนึงก็ได้เนอะเผื่อแบบความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ ส่วนคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยความรักค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลยนะ ทั้งตัวเราแล้วก็คนรักเนี่ยต่างก็ support และดูแลกันและกันนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วล่ะกับความรักครั้งเนี้ย เรารู้สึกแบบว่าเป็นครอบเป็นครัวแล้วล่ะ รู้สึกแบบว่าอยากจะหยุดไว้ที่เขาแล้วล่ะ หรือเธอแล้วล่ะ เรารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะแบบมองหาใครเพิ่มเติมหรือว่ามองคนอื่นเพิ่มเติมนะคะ แต่คนรักของเราอ่ะกลับรู้สึกแบบว่าเหงาเหงาอ่ะ รู้สึกเหงาเหงาเหมือนตัวคนเดียวรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ หรือมีการเฟดตัวเองออกไป ทั้งนี้เนี่ยตัวเราเองอ่ะไม่ได้ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของคนเป็นแฟนนะ แต่เพียงเพราะว่าช่วงนี้เขาเหมือนมีแบบอารมณ์อ่ะค่อนข้างที่จะขึ้นลงได้ง่าย หรือว่ามีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟนิดนึงนะคะ เราอาจจะต้องแบบว่าเอาใจใส่คนรักสักหน่อยนะ หรือว่าอย่าพยายามพูดเล่น หรือว่าบางทีบางครั้งเมื่อก่อนเราอาจจะพูดเล่นบ่อยๆ เขาไม่เคยโกรธหรือไม่เคยงอนเรา แต่ครั้งนี้เขาอาจจะแบบงอนแล้วก็คิดจริงจังกับคำพูดที่เราพูดไปนะคะ ดังนั้นก็ระวังคำพูดของเราสักนิดนึงนะ อะไรที่แบบว่าเล่นมากไปอ่ะก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ก็ค่อยๆ drop อาการเล่นลงของตัวเองลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คนรักค่อนข้างที่จะอ่อนไหวได้ง่ายนะ